ผมดูว่า ผู้ประกอบการเขาก็พร้อมที่ให้ให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
ครับท่านครับเพราะว่าเขาต้อง
แต่ถ้าแบบที่ใหญ่ ๆ แบบนี้ไม่เป็นไร
จัดระเบียบอะไรเงี้ย
ต้องจัดระเบียบหน่อยนะฮะเราไม่ขายให้กับคนต่ำกว่า
จำหน่าย
ยี่สิบ
ค่ะยี่สิบ
คนท้องคนให้นมบุตร
ค่ะ
นะฮะเลือกเลือกช่วยปกติถ้าหน้าแบบหน้าอ่อนๆมานี่ทำไง
คือจริงๆหนูดูทุกคนค่ะ
ขอดูบัตรประชาชนหรือเปล่า นะครับ
จะอ่อนหรือไม่อ่อนหนูดูทุกคน
โอเคโอเคโอเค
คืออันนี้เป็นตัวอย่างค่ะเป็นตัวอย่างซึ่งตัวอย่างหนูก็จะเปลี่ยนทุกวัน
อ่า นะครับการจำหน่ายอาจจะต้องมีกระบวนการในการต้องขออนุญาตซึ่งถ้าผู้ประกอบการแบบนี้เราก็ไม่ห่วงนะครับมันเพราะต่อไปมันกว่าที่จะได้มาเนี่ยมันต้องมีที่มาหมดอะไปได้มาจากไหนมันจะ trace back ได้หมดว่าอ่ามาจากเมื่อกี้อำเภออะไรที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับมายังไงกระบวนการผลิตได้ยังไงวันนี้ยืนยันว่าตามกฎหมายเนี่ย ทั้งต้นของมันเนี่ยมันไม่ใช่ยาเสพติดมาให้กำลังใจผู้ ประกอบการในขณะเดียวกันก็มาดูเรื่องของกัญชาว่ามันที่มันมีข่าวคราวเนี่ยการจำหน่ายกัญชาที่ปรากฏเป็นภาพเป็นข่าวเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงแต่อย่างน้อยก็เพื่อเพื่อจะมาทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการหรือว่าคนที่จำหน่ายว่ามีข้อกฎหมายยังไงที่ต้องห้ามที่ไม่ควรจะจะทำให้มันผิดกฎหมายในฐานะที่เป็นคนเป็นประธานร่างกฎหมายในฐานะที่ต้องดูแลกฎหมายทำกฎหมายมาก็อยากทำความเข้าใจนะครับก็อย่างน้อยก็ให้ให้เขาได้รับรู้ว่า วันนี้ถึงแม้ว่าจะเสรีเนี่ยแต่มันควรจะเป็นเสรีบนความรับผิดชอบอยู่ว่าจริงๆแล้วใช่ว่าจะเสรีกันอย่างสุดโต่งภาพที่ออกมาบางทีมันก็ดูไม่ดีใช่ไหมฮะเท่าที่ปรากฏเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เพื่อจะมาทำความเข้าใจถ้าได้เจอกันก็ดีวันนี้ก็มาตอกย้ำว่าเรากำลังจะร่วมกันทำสิ่งสำคัญก็คือเรื่องการมีกฎหมายดีๆการปลดล็อกกัญชาก็ควรไม่ควรที่จะทำอะไรให้มันเป็นที่ตื่นตระหนกจนกระทั่งมันจะเสียการใหญ่คือวันนี้สังคมก็ห่วงอะครับผมในฐานะประธานกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้แล้วก็ในฐานะที่เป็นริเริ่มเรื่องนโยบายเรื่องนี้ของพรรคภูมิใจไทยเราก็เราก็อยากให้คงไอ้นโยบายนี้มันสำเร็จไปแล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์ประเทศได้ประโยชน์และสังคมปลอดภัยด้วย นะครับ